กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน พ้อคือเก่าพี่น้อง ช่องสาวบัวไลพี่น้อง พ้อกันยามกลางคืนเด้อบัดนี้พี่น้อง เปลี่ยนที่เปลี่ยนทาง สองเสี่ยวแยกทางกัน อย่าคบ อย่าคบกันแล้วว่าซั่น
สวัสดีพี่น้อง เลิกคบว่าซั่น สองเสี่ยว สวัสดีพี่น้อง สองเสี่ยวเลิกคบกันว่าซั่น
สองเสี่ยวเลิกคบ อาการสาหัส
พี่น้องเอ้ย
อาการสาหัส
คือว่าอันบ่ตายแล้วบาดนี้นะ ปากได้เว้าได้ โอ้ ใส่แว่นตาเมี้ยนพี่น้อง
แว่นตากะจักถิ่มอยู่ไสบ่
ตากะบ่มี
ใบเป่าใบหนาดกะเตรียมพร้อม มื้อคืน มื้อแลงนี่คือสินอนอยู่พี้ละ คืนแรกพี่น้อง ไคแน่แต่ว่า
ไคแหละ
แล้วเขาเจ้าถามว่าเป็นหยังคือย่าง บ่เข้าใจว่า อธิบายให้ฟังแหน่ เป็นหยังคือย่าง บ่ต้อง เป็นหยังคือย่างเขาเจ้าว่า
อ๋อ อันแบบฮีตของโบราณเนาะ ฮีตของโบราณแต่พ่อแต่แม่พาย่างพี่น้อง
ไหลเลือดไหลลม
แม่น ไหลเลือดไหลลม เพราะว่าบ่ให้เจ็บหั้นนะ ย่างแล้วก็เลือดแล่นสะดวกพี่น้อง ก็บ่ให้เจ็บเนาะ แล้วก็
คล้ายๆกับว่าอยู่ไฟอยู่กำเฮานี่เนาะ อยู่ไฟ ห่วย เอาสุมแด่ บ่มีควัน การ
เบิ่งๆ พี่น้อง สงสัยจะเอาเฟือง
ย่างมื้อแรก สิย่างจักมื้อก่อนนี่นะ
11 มื้อเพิ่น
นอนอยู่นี่เลยเนาะ มื้อแลงนี่
2 มื้อ 2 มื้อ
2 มื้อ เฮ้ย
บ่ได้ บ่ได้
ผิดฮีต ผิดฮีต
ผิดฮีต
บ่ได้ดิ้นบุญเลย
บ่ได้ดิ้นบุญ
บ่เป็นหยัง ก็หาไปเล่นทีหลัง
ห่วงบุญอยู่
แตก
ถ้าเป็นกูบ่ไปอยู่มันแล้ว
แตกเบิดพี่น้องเอ้ย
ใส่วอง
ต้องห่มผ้า เพราะว่าให้อายอันสมุนไพรขึ้นไป ขึ้นไป
อันนี้คือสมุนไพรเนาะ อันสมุนไพรอันนี้แก้ช้ำในอะพี่น้อง
แก้ช้ำใน หอมๆ นะพี่น้องเอ้ย แม่น แม่นเด้ ข้อยก็ว่าคือเจ้านี่มัน โอ้ย ข้อยก็ว่าคือเจ้าหอมคือว่า มันหอมห่อยๆ แบบมีแฮงคือว่าหั่น
แรงได้ป้อนเขา
ของแต่ละมื้อนี่มีแต่เลวกัน เห็นบางเทื่อนั้นเที่ยงคืนน่ะ โอ้ย <laughs> เลวกันกับหลาน สิว่าแนวใดซั่น
บ่อยากนอนแท้
โอ้ย บังคับหลานนอน
ปล่อยให้มันหลิ้นเปิดไฟอยู่
คืนแรกพี่น้อง คืนที่ 2 ที่ 3 ก็มื้ออื่นก็สิได้ย่างกันไปเรื่อย
ๆ เสี่ยวผู้นี้น่ะหนักกว่าเสี่ยวผู้นั้นพี่น้อง เพราะว่าผู้นี้เป็นผู้ขับ เสี่ยวผู้นี้เป็นผู้ขับเนาะ
เอานะ ตอนนี้เสี่ยว ตอนนี้สิเลิกคบเสี่ยวแล้วแหละ คันบ่เซา
เสี่ยวก็ว่าเจ็บได้ เข้ามาบ่ได้ย่าง
เจ็บบ่ เอ้า คือบ่ย่าง เสี่ยวเดช
บ่แล้ว อันนั้นเสี่ยวผู้นั้นว่าบ่เจ็บเท่าผู้นี้ก็เลยบ่ย่าง
แต่ว่าเลือดบ่ไหลแล้ว มันแห้งเลยเด้
แม่น กว่ายมกว่าย่าง
เพิ่นเห็นพ่อเจอไอ้ช่วยนั่นน่ะ อิสระ
กูย่านมันตำบ่ได้อีกแล้ว
เฮาก็บ่ได้มาแต่เว็น
แต่กี้น่ะยายก็เก็บให้ เป็นคือกับไผป้าให้
เห็นพ่อเจอ
เก็บเป็นน่ะเก็บเอาไป ลูกสี่เขาเนาะ
พี่น้องเอ้ย เสี่ยวผู้นั้นเพราะว่าค่ำมาเพราะว่าเจ็บ เพราะว่าบ่ได้ย่างพี่น้อง
เสี่ยวเพราะบ่ได้ย่าง
อันเพราะว่า บ่ว่าคิดว่าของแนวผู้นั้นบ่เจ็บเท่าผู้นี้เด้
แต่บ่เอาหน้าลง
กะหนาเลยนะ ซบก็แตก คิ้วก็แตก สิว่า เจ้าสิว่าแนวใดซั่นน่
ะ คักเลยบาดนี้
กะหนาเลย หน้าทุย
นอนอยู่นี่แหละ ใส่ไฟเด้อนอนก็เด้อ ลูกบัวมาเหี่ยวบ่แม่นเหยียบ มาเหยียบป้า คือบ่สิย่างจ้อง
เหยียบให้แล้ว
เหยียบตัวเองแล้ว ตัวเองนอน เขาสิเหยียบ เพิ่นสิไปเหยียบหัว
อันนี้เอื้อยน้อง น้าบ่าวน้าสาวมาเยี่ยมน้องดอน
มาให้กำลังใจ
มาเบิ่งว่าเป็นหยัง เป็นจังได๋ อีหยังหักว่าซั่น หักไคแหละพี่น้อง ย่างมาแล้วมันแห้ง ไปสักยาอยู่มื้อนี้น่
ะ บ่ดอน ไปสักยาอยู่มื้อนี้ ฮะ
เพิ่นเว้า เพิ่นเว้ากับหมู่เพิ่น
โอ้ย ถ้าไม่มีเป็นแพทย์ก็เอาแม่มันจัก 10 เข็ม
เพิ่นเว้ากับหมู่เพิ่น
สักเข็มเดียวมันก็บ่คุ้มค่าตั๊ว เอาเถิงคายมัน 10 เข็มโลด
ใบเป่าใบหนาดหอมๆ พี่น้องเอ้ย สมุนไพรเฮา ไล่เลือดไล่ลม
เนาะ อันนี้ใบหนาด ลาว อยู่ลาวเอิ้นว่าใบหนาด อยู่ไทยจะเอิ้นว่าใบหยังเนาะ
จัก ไทยจักมีบ่ เขาเจ้าก็บ่ค่อยมี มีเขาเจ้าก็สิบ่จัก
มีก็เอิ้นคนละแนว
น้องยาย ไป ผู้ไปนั่งสาดผู้ ไปนั่งสาดผู้ ยายเฒ่ามา มาหาหลาน มาเยี่ยมหลาน กองกอกกองกอย
มาสินอนนำหลานแล้วนี่แหละ
เอ้ย
มาได้นอน
คืนแรกผ่านไปพี่น้องเอ้ย
ก็แห้งแล้ว ก็ย่างแห้ง
แห้ง
กับย่างเลยเนาะ
กับย่าง
อันย่างน่ะบ่เจ็บ
อันต่างกันกับหว่างเว็น หว่างเว็นเนี่ย หว่างเว็นนี่ไห้
คาง
หว่างเว็นนี่คาง แล้วก็ทั้งไห้
เอาแต่ถ่านใส่หม้อ
หว่างเช้า หว่างเช้านี่นะคาง พอตอนแลงมาแบบ
เช้า
โอ้ อันอูดเดี๋ยวบ่ได้อูด อันคนอันนั้นดอก พอลมมันอวยมาพี้ อูดคนมาเผา มาเผา อูดน่ะ นู่น ผู้แม่น่ะสิเป็นลมแหละแม่น่ะ ควันอูด
คักควันยังขนาดนี้นะ เออ อ่านบ่เป็นดอก ชัดเจนขนาด
ทางลุ่มนะพี่น้อง เตาถ่านบ่นั่นน่ะ ใส่ถ่านหรือใส่ฟืน บ่ได้เจ็บในไสแต่ว่าบ่ดอน คือสิเซาเลยแหละ
บ่ได้เจ็บบ่ดอน
ยังอยากไปบุญอยู่
ฮะ
คักอยู่บ่
ใส่แว่นแจ้งคักเลย
เจ็บแต่ในแขน
แดงมันบาด
เจ็บแต่ในแขนมันบาด
แล้ว
เจ็บแต่ในแขน
นำแน่เด้อ ดอนเอ้ย มึงนอนน่ะ เมดเด้อ หามึงมีแต่ไข้แน่ เออ ลงเออ บ่ได้มึงเจ็บ มึงนอนเมดใส่โลด เมดใส่ไข้น่ะ มันจังมีแฮง มันไม้ออกมา
ตัดเลยตู้อัน เจ้าอยากใส่ตู้อันย่างไปได้น่ะก็มี แล้วมาเอาเงินน่ะไปเมื่อลูก ไป
ก็ยังเอาตัวกันนี่แหละ กันอันนั้นตาลายที่ไหนน่ะ
ย่านความมืดบ่
ย่านความมืดนะ
เออ สำพอ
เออ
เก่ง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 
ยังย่านความมืดอีกเลย
เพิ่นย่านความมืด
อันนี้นั่นแหละย่าง เพราะว่าบ่ให้ช้ำในพี่น้อง
เนี่ยบ่มีใบเป่าติเด้ ใบเป่าเนาะ
ใบเป่าก็มี คนละแนวเลยพี่น้อง อันนี้ใบเป่า
คือแห้งแท้ใบเป่า
อันนี้ใบหนาว
โอ้ย
ใบเป่ามันหายาก มันห่วย มันอยู่ไกล
ใบเป่าน้องสาเด้
ใส่ในตัวไหน
หอมเลยพี่น้อง สาวบัวไลเห็นหอม ถืกควันไฟคนยังว่าหอมหอม คนมานั่งเฝ้า โอ้ย หว่างเช้านี่ไห้เฮ้ย
โอ้ย
เออ ไห้เฮ้ย มื้อเช้านี่
ร้อนนะ
เอ้ย
มันจะตาย มาเด้อ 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 มาเด้อ
โตนี้มือหลานเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ
สาวผมทองพุ่น คันแข้วเด้
มาเด้อ มาเด้อ สละมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มึงสิไปย่างบ่ ฮะ
ไปย่างโลด
ไปย่างนำอ้ายดอนบ่
ย่างโลด
ย่างนำอ้ายดอนบ่ บัดหมู่พาไปบัดไห้ย่าน
ไห้แล้วมันมึ
หมาน้อยเอ้ย หมาน้อยเอ้ย
กูบอกว่าอัน มึงเอาทา มึงเอาอันใบใส่เด้
อ อีหยัง อีหยังทาขี้หมิ่นบ่นั่นน่ะ ทาให้มันแห้ง
มันแห้งอยู่นี่น่ะ
มันบวม
ทาบ่ให้มันนั่นเป็นแผล เป็นบาดเป็นแผล แผลเป็น
ก็ยังบืนไปนำเขา
โอเคพี่น้อง ไปเลยเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี สบายดีนะแม่นะ อะเด้อ โอ้ หมาน้อย หมาน้อย